ถ้ามหาลัยไม่ได้แค่ให้ความรู้แต่ในตำรา แต่จะเป็นอะไรให้เด็กยุคใหม่ได้อีกป่ะ เดี๋ยวอาจารย์พาไปดู ถ้าเป็นพื้นที่ที่ทำให้ passion ของเราไปได้สุด ไม่หยุดอยู่แค่ความชอบจะดีไหม มาดูน้องๆเขาทดลองไอเดียใหม่ๆกันค่ะ
Action!
การเล่นของน้องๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องสนุก แต่ถ้าเราผลักดันให้ถูกจุดความสุขก็กลายเป็นธุรกิจได้ หรือเป็นพื้นที่ทดลองไอเดียสุดล้ำ ได้ลงมือทำเหมือนอยู่สนามจริง ต่อยอดไอเดียบนกระดาษสู่กระดานธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือบุคลากรก็เป็นมืออาชีพได้
คราวนี้อาจารย์จะบอกน้อยลงแล้วนะสีจะเข้มกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เข้มมาก เจ้มจนมาก
หรือเป็น sandbox ที่ทำให้ผู้เล่นใหม่ได้ฝึก Future Skill กันดู เพราะเรารู้ดีว่าโลกอนาคตไม่เคยรอใคร กว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วที่ DPU ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะสร้างพื้นที่เปิดประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง มาลองสร้างประสบการณ์กับเราที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สร้างธุรกิจสร้างมืออาชีพ
เส้นทางการสร้างธุรกิจมันไม่ง่าย ไม่มีใครหยุดเราได้ ถ้าหากเราไม่ยอมแพ้ ปลดล็อกทุกขีดจำกัด เปลี่ยนบาดแผลธุรกิจให้เป็นแบบแผนธุรกิจที่ DPU เรียนรู้ทักษะ Entrepreneur คิดแบบผู้ประกอบการ หลักสูตรตอบโจทย์ตลาดโลก เน้นปฏิบัติสร้าง connection เปิดกว้างสู่ธุรกิจที่หลากหลาย นำเทรนด์สายงานแห่งอนาคต DPU พร้อม support ทุกธุรกิจให้เป็นจริง ขอแค่คุณกล้าที่จะลงมือทำ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สร้างธุรกิจสร้างมืออาชีพ